สวัสดีครับ ผมแต้มนะครับผมวันนี้ผมมาอัปเดต ข่าวของเกม Apex Legends ให้ฟังกันนะครับผมโดยเป็น Event ใหม่นะครับผมชื่อ The Dark Depth Event นะครับผม ความลึกที่มืดมนอะไรประมาณนี้ก็เริ่ม วันที่ 11 มกราคมจนถึงวันที่ 1 กุมภาพันธ์นะครับผมดูที่ว่าใน Event นี้มันมีอะไรบ้างนะครับที่เขาโปรยหัวไว้เนี่ยมันก็จะมี We are going depth in our new event feature a new arena map theme cosmetic and flash events นะครับผม New Arena Map ก็คือถ้าเคยเล่นเกมพวก FPS นะเนาะจะรู้ว่ามันจะมีแบบ Battle Royale ก็คือเป็นวงกลมบีบวงกัน แล้วก็เป็นแบบว่าหันหน้าสู้กันนะครับผมเหมือน Counter Strike CSGO นะครับผมก็คืออันนี้ก็จะเป็นฝั่ง หนึ่งทีมมี 3 คนนะครับผมก็สู้กันน่าจะมีแบบใหม่ แล้วก็ theme cosmetic ก็คือ skin ตัวละครนั่นแหละแต่งตัวนะครับผมแต่งเอาเท่อย่างเดียว แล้วก็ Flash Event ก็คืออาจจะมีแบบว่าเป็นกิจกรรมถ้าเล่นบ่อยๆ จะได้รางวัลเพิ่ม นะครับเราไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ โดยอันแรกเนี่ยมันก็คือบอกว่าเป็น New Arena Map ชื่อว่า Habitat Habitat นี่คือเป็นที่เหมือน ที่อยู่อาศัยนะครับผมถ้าแปลเป็นภาษาไทย นะครับโดย แบบนี้ก็จะเป็นดีไซน์ตามแบบว่าเหมือนหมู่เกาะเกาะหนึ่งนะครับผมเพราะว่าตอนนี้แบบ Battle Royale เนี่ยชื่อ Storm Point ก็จะเป็นเกาะลักษณะแบบเนี้ยเป็น tropical เป็นแบบทะเลทะเลหน่อยนะครับผมริมฝั่งชายหาด ฟ้าใสนะครับผมป่าเขียว แล้วก็จะมีถ้าใน map เนี้ยคือเขาจะมองว่าจะมีตัวสัตว์ประหลาดที่ชื่อว่า Leviathan นะครับผมเนี่ยสู้กันมันตายอยู่ในประมาณนี้ ก็จะเป็นแบบ Arena 33 นะครับผมเขาก็จะโม้ว่าแบบว่าเออดีไซน์ Arena เนี้ยมันมีความพิเศษยังไง เช่นอันนี้จะมีแบบว่าเป็น large waterfall ก็คือเป็นเขาเรียกน้ำตกขนาดใหญ่ นะครับผมแล้วก็จะมีหินมีแก่งอะไรนู่นนี่นั่นนะครับผมก็จะเป็นแบบของอันนี้ นะแล้วก็จะมีเพิ่มเขาบอกว่าจะเป็นลักษณะของถ้ำแล้วก็รังนะครับผมเพราะว่าใน Battle Royale Map ที่ชื่อ Storm Point เนี่ยมันจะมีพวกแมงมุมมีสัตว์ประหลาดอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบ ให้บรรยากาศมันดูแบบ ดิบๆละมั้งนะครับผม แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นพวก cosmetic อุปกรณ์นะครับผมเดี๋ยวผมเปิดตัวอย่างคลิปให้ดูว่ามันมีอะไรบ้างนะครับก็ส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ความชอบแหละว่าคุณชอบไหม เพราะว่ามันก็แบบหลากหลายมันจะเปลี่ยนธีมไปเรื่อยๆครับ อย่างธีมรอบนี้เนี่ยมันจะเป็นธีมแบบกึ่งๆ ทะเลสัตว์ล่าสัตว์ทะเลอะไรประมาณนี้นะ ถ้าผมรู้สึกได้เนี่ย เพราะว่าตัวเนี่ยครับ Fuse เนี่ย FUSE เนี่ยจะได้เป็นเกาะมันโพไซดอนเทพเจ้าแห่งน้ำ นะครับผม ถัดมาจะเป็นตัว Flash Event มีอะไรบ้าง คือข้างในก็คือมันเหมือนแบบให้คุณเก็บคะแนนอะโดยการเก็บคะแนนเนี่ยก็คือจากการที่คุณเล่นบ่อยๆนะครับผมก็ อันดีๆก็จะอยู่อันสุดท้ายนะก็คืออันนี้จะเป็น skin ของ Revenant นะครับผมแต่ว่าถ้าใครไม่ชอบก็มันก็ไม่ชอบก็ไม่จำเป็นต้องเล่นก็ได้ แต่ถ้าบางคนแบบ challenge ตัวเอง หรือว่าอยากได้อะไรบางอย่างในกิจกรรมนี้จริง ๆ ก็ลองดูได้นะครับผม โอเค แล้วก็จะมีการเติมเงินนะครับผม Dark Depth Packs นะครับผมก็คือแบบก็ซื้อ skin นั่นแหละนะครับผม 2,500 เหรียญทองนะครับผมก็ ไปแลก rate เอาแล้วก็ดูกันได้ ก็ถ้าใครแบบขี้เกียจ มันต้องเติมอะจริงๆแล้วมันเป็นเน้นการเน้นเติมมากกว่า ส่วนกิจกรรมเนี่ยมันก็จะเป็นการเร่งทองนิดๆหน่อยๆนะครับผมแต่ส่วนใหญ่ก็ต้องคือต้องลงเงินอยู่ดี นะครับผม โอเค นั่นเป็นทั้งหมดของ แพ็กเกจนี้ไม่ใช่แพ็กเกจนี้ Event นี้ Dark Depth Event นะครับผมก็ขอบคุณที่ดูกัน แล้วก็เดี๋ยวผมจะมีคลิปสั้นๆ ผมเล่น Game ใน Arena ให้ดูก็ถ้าว่างก็ลองดูกันเพลินๆสนุกดีไปเล่น Game Public ไปดูกันครับ บ๊ายบาย Let's go.
Drop in here. If it lands on you, I hear it's good luck.
ให้เป็นเพื่อนสายบุกหมดเลย
Got some materials.
What
Fox 3, sending the payload.
โดนตัวเองเหรอ
Recharging shields. Void jumping. Care package.
ไอ้เหี้ย
Got one. Recharging my shields. Reloading. Reloading.
ไหนวะอยู่ไหนวะ
Reloading. So they know who they're facing. Bogey here. Reloading.
เข้ามาดิ
Recharging shields.
Let's go, let's go, let's get him. Yep. Let's go. ไปกับเพื่อนต่อ Sexy. Sexual harassment. <laughs> Actually, we have a jump skill, but I'm not very use it.
Up in the chimney.
Oh.
Got some materials. Fox 3, launching missiles. Charging up my shields.
Oh.
Enemy down.
One of them.
Punching a tunnel.
No
Portal placed.
ไม่ใช่ ไหนวะ Yep. Let's go. Okay, last one, last one. Let's go. Okay. Roger. Tung, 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 tung. Hope we win this round. ทักทายไปเลยไหมโอ้อยู่นู่นเลยโคตรไกล ถึงป่าวะ It's so stupid.
Need to recharge my shields.
Oh shit.
Eat a thermite grenade. Charging on my shields.
Can't see shit.
My shields are reaching.
ไม่โดนเลยเว้ยไอ้เหี้ยกระโดดทำไมวะเนี่ยสวยเพื่อนเจ็บอยู่โอ้โอ้โอ้
Recharging shields.
I'm down.
So let's get you a do-over, huh?
ชนะชัวร์บวกไปเลยเพื่อนเพื่อนชนะชัวร์
Give me a sec. Recharging shields.
เพื่อนดันหลุดอีกกูไปช่วยมึงไม่คุ้มเลย
Give my shield a recharge. Charging on my shields.
ไปเพื่อนก็ไม่น่าไปช่วยไม่คุ้มเลยลุงนี้ไปบวกดีกว่าโอเค Good morning.
Let's see the score. The score. <laughs> I'm so bad, my friend.